กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บ่าวสีลาดเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวสีลาดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะมายินดีแต่ว่ามาดีใจกับน้องงาพี่น้องเอ้ยก็ทั้งมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าซื้อโทรศัพท์ให้ทั้งน้องนี่ก็ผ่านทางช่องแม่น้องปามี่เนาะมื้อนี้ทางเฮามาก็มาพ้อ ทางน้องงาโดยบังเอิญก็เห็นทั้งแม่น้องปามี่กำลังอ่าสิสัมภาษณ์ทั้งน้องงาเนาะก็ได้ยินว่าเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้พี่น้องเลยอ่ะไปฟังเรื่องราวนำกันเลยแบบนี้เนาะอ่าแต่มาแสดงความดีใจทั้งน้องงานี่ก็ว่าได้พี่น้องเลยอ่ะไปโอบไปลมไปส้มน้ำกันเนาะหรือว่าได้โทรศัพท์แล้วจากหนุ่มพังใดเด้ฟังไทยหรือว่าฟังอเมริกาเนาะอันนี้ต้องไป เบิ่งไปฮู้จักนำกันพี่น้องเลยอ่าอ่ะไปโอบไปลมกันเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็มากันหลายคนพี่น้องเลยเว้าแน่บ่เว้าแน่ก็พิจารณานำกันเนาะขอขอบคุณขอบใจ
หาน้อง
น้ำกาแฟบ่นะ
อ๋อหยังน่ะ
แก้วบ่คืออีหยังนี่เนาะโอ้
ลำโพงบ่
มีเครื่องเสียงได้พี่น้อง
โอ้
อ๋อของแถมมันคักกะเด้นี่
ของแถมก็หลายหลายเนาะอ่าเบิ่งลูกน้องมีหยังแหน่
แม่น แม่น้องปามี่เนาะมื้อนี้ก็มา
ของแถม โดย
เซอร์ไพรส์น้องเพิ่นพี่น้องเลย
ตามิ
หูฟัง
อ๋อหูฟัง
หูฟังอีก
โดย
โทรศัพท์เบิ่งแหน่
ยัง ในในกล่องดำนั่นคือยังเนี่ย
มีหยังนี่
มีหยังอีกนี่หลายแท้
เคสบ่
หลายอย่างอยู่เด้
จกออกจกออกบัดนี้
นี่แหละของ หลายอย่างนี่แหละของเสื้อผ้าเพิ่
โอ้แกะกล่องเลยเนาะ
อ่าแก้เบิ่งถึกถึกถึกใจน้องเพิ่นอยู่บ่เนาะ
นเลยแหละนี่อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเฝ้าปิวมาพี่
โอ้ยไปเลยได้ค่ะ
อ๋อเงินคือว่ามันยังแดงๆนะลุงไง
ฮะ ยัง
ใช่โอ้ยข่อยบ่กล้าจกได้
อันนี้คือแม่น้องปามี่เลือกให้กับมือเลยบ่นี่
โดย
เพิ่นเลือกเองบ่คือว่าได
หรือว่า
ไม่น้องว่ามีเลือก
น้องเพิ่นเลือกเอง
โดยน้อง
กับมือเลย
บ่หรือว่า
เพิ่นกลับไปเลือกน้ำอยู่
อ๋อ
โดยแก้ได้บ่เนาะ
อืม
ป๊า
บอกมาจะไพ่แบบว่าไปเลือกน้ำอยู่
ด
สุดยอดพี่น้องเอ้ยงามอีหลี
โอ้
งามเพิ่นก็ไปเลือกเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มักบ่น้องมักบ่
โอ้ว่าไปเลือกเองจะมาจะไพ่บ่ใช่
เออดีใจเนาะอ่าทางเฮาก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพิ่นสิได้มีโทรศัพท์ลิ้นน้ำหมู่แล้วซั่น
เอา เจ้าสิเซอร์ไพรส์ได้เจ้า เจ้าก็ต้องเซอร์ไพรส์ตัวว่าจะ
ตัดออกเด้อโอเค
งามเลยเนาะ
อ๋อบ่
เออ
เป็นไรมักจะบ่
งามงามงาม
มักจะเนาะ
ก็ถึกใจเพิ่นเลยเนาะ
อืม
เบิดเท่านี้บ่
มีสีหยังสีดำมี
เบิดตัวนี้บ่
บ่จะนี้บ่ของใจของหยังเนาะ
มีหยังอยู่บ่
คือยังอยู่เนาะน้องอื้อคุณน่ะเบิ่งเด้อแม่น้องปามี่ขออนุญาตเด้อ
บ่ยังในถุงน่ะ คือแดงๆแบบ
มันยังอีกบ่ฟ้า
มีเงินพร้อมได้พ่อ
อ๋อมีเงิน
อ๋อมี
แม่พี่น้อง
มอบอีก
เงินนำพี่น้อง
ยังมีเงินพร้อมเนาะ
เท่าไหร่
โดยพันหกเนาะ
ปินหัวขึ้นเด้
อ๋อพันหก
อืม
โดย
โดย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 
กินหัวกินหางเนาะ
หนึ่งพันหกร้อยบาท
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่าไว้ซื้อเนาะโดยซื้อบัตรเติมเงินนำ
พ่อ พ่ออัน
อ๋อเอาใบพัดออก
หนุ่ม
อืม
มาข้างนอกว่ามันจังคือเนี่ย
ไทยหัวใจปั๊บ
โดย
หนุ่มไทยหัวใจปั๊ม
อ่า
อืมหนุ่มไทยหัวใจปั๊บ
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
อ่าเฮาก็เข้า
อืม
ก็คือว่าอ้ายเพิ่นอยากโอ้อยากลมกับน้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยว่า
มายัง
โดย
บัดนี้แหละ
น้องเพิ่นว่าบ่มีโทรศัพท์ประมาณนี้อ้ายเพิ่นก็เลยว่า
อ๋อ น้องเพิ่นได้บัดนี้คือสิได้โอ้ได้ลมกันแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าเฮาก็สิขอสบายดีนะครับเพราะเฮาเข้า
โดย
อ่าแม่น
มาแบบฟ้าวเนาะอ่ะสบายดีเนาะอ่ะ
โดย
โดยโดยโดย
โดยสบายดี
อ่าสบายด
ดี
โดยสบาย
ีโดยโดยโดย
สบายดีเนาะ
โดย
อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้
เอาไปนะ
ไปแล้ว
ยอะมาหาลุงใหญ่ซะอันนี้กะ
ใส่ ใส่ถุงไว้นะลุงเอาเอาหนักๆใส่ถุงไว้มันจัง
อ่าติง
แม่น
บ่ปลิวเนาะ
ไว้ลูกอะ
อ่าทางเฮาก็ยินดีกับน้องเพิ่นเนาะ
ได้โทรศัพท์
ยินดีกับน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิได้มีโทรศัพท์ลิ้นคือ
โดยโดยโดยดีเนาะ
โดย
หมู่แล้ว
ได้มีโทรศัพท์ใช้แล
แม่น
โดย
อ๋อของ
้วเนาะ
มี
แถมหลากหลายเนาะ
มีถุงผ้าอีกเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
มามีแต่แนวงามนี่
อันว่าจั่งใดอันสาพินอันว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ว่าซื้ออันโทรศัพท์ให้นี่
เพิ่นประสงค์ออก
เป็นอยู่จังหวัดใดเนาะเพิ่นส่งนามอยู่บ่
แม่น
เพิ่น
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่ขอออกประสงค์ออกนามเนาะ
โอ
เออบอก
มีแต่ว่า
้
งาม
อ้ายหนุ่มไทยเพิ่น
อืมอืม
มีแต่ว่า
โดยโดยเพิ่นอยู่จังหวัดหยังเพิ่นเว้าเพิ่นบอกอยู่บ่
ไทยเนาะ
อยู่จังหวัดสกลคือว่าจั่งซี้แหละเนาะ
โอ้
อ๋อ
โดย
แต่ว่าบ่
สกลนคร
หนุ่มสกล
บ่อยากนั่นปาน
หนุ่ม
นคร
ใดเพิ่นก็ว่า
สกลนคร
สกลนครเนาะโอ้
โดย
ใจป้ำขนาดเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
สีลมๆแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศลมแรงอีหลีเนาะ
มีลม
เสียงเสียงเฮาก็สิบ่ค่อยชัดเจนเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าเสียงลมแรงมื้อนี้
เสียงก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็ขอโทษขออภัย
ขอโทษขออภัยโดย
ได้โทรศัพท์ของแจกของแถมก็หลายอย่างเนาะเป็นธงแน่เป็นลำโพงแน่เนาะ
โดย
อ่าจังได้อันแม่
โดย
ฟัง
แม่น้องปามีเงินอันนี้น่ะเงินเหลือซื้อโทรศัพท์บ่
โดยเพราะว่าอ้ายเพิ่นน่ะฝากมาให้น้องเพิ่นหกพันหกพันสามเนาะ
โดย
แต่ว่าซื้อโทรศัพท์ไปสี่พันเจ็ดเนาะ
โดย
โดย
สี่พันเจ็ดก็ยังเหลืออยู่
สี่พันหก
พันหก
พันหก
พันหกเนาะ
โดยแล้วก็
โดย
โดย
ทางแม่น้องปามี่ก็ได้มอบให้เพิ่นเลย
โดย
โดย
อืมเรียบร้อยเรียกว่าถูกอกถูกใจอยู่เนาะ
โดย ถูกใจแล้ว
อ่าเป็นรุ่นยี่ห้อ Samsung พี่น้องเอ้ย
ส่วนทางเฟซทาง
เป็น
LINE นี่ก็ทางเราสิตั้งหรือว่าสิเอาไว้ให้น้องเนาะ
โดย
โดย
หรือว่าให้น้องตั้งเราก็สิเอาไว้
แต่ ทาง
ก็อันนั้นเพิ่นอีกอย่างเพิ่นก็ยังบ่ได้ใส่เบอร์นะเพิ่นบ่ได้
ทางเรานี่
แม่น
เอาบัตรไปเพิ่นเลยบ่ได้ตั้งใส่ซิมให้
อ่า เป็นจั่งใดเนาะ
อ๋อ
อ่าความรู้สึกเป็นจั่งใดดีใจบ่
ดีใจ
โอ
อ่าอยากให้น้องอัน
้ดีใจเนาะ
โดย
แล้วก็
ขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดยอ่า
โดย
กล่าวขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบขอบคุณเพิ่นแหน่
ขอบคุณทั้งอ้าย
ขอบใจ
ทาง
เพิ่น
เด้อขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทาง
ช่องน่ะ อ่า
ฝั่งไทย
ขอบใจอ้ายเพิ่นเนาะ
ที่ซื้อโทรศัพท์ให้โดย
โดย ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเนาะอยู่ดีมีแรง
ดีใจแรง โดยสุขภาพแข็งแรง
โดยโดยโดย
ในหน้าที่การงานก็รุ่งเรืองเนาะ
โดย
ราบรื่นเพิ่นเฮ็ดหยังกะคิดสิ่งใดสมใจปรารถนาอ้ายเพิ่นก็เอา
โดย
โดยอ่ะเราก็สิถามทางสาวพินกับทางงานแหล้วเนาะคือว่า
โดย
อันเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้นี่จุดประสงค์ของเพิ่นคือแบบว่าอยากโอ้อยากลมกับน้องบ่
โดย
โอ
อืม้ก็อยากโอ้อยากลมกับน้อง
อยากโอ้กับลม ถือว่าครั้งนี้ถือว่าซื้อโทรศัพท์ให้ครั้งนี้ถือว่าคลิปนี้คือสิแบบว่าน้องสิปิดใจ คุยกับโอ้ลมกับเพิ่นบ่
อันนี้ก็ต้องคุยกับน้องว่าน้องเพิ่นสิตัดสินใจจั่งใดน้อว่า
อ๋อ
โอ้ลมกับเพิ่นแนวใดอย่างใดหั้นนะ
หรือว่าสิปิดบ่เนาะ
ว่าคบกับเพิ่นปิดใจบ่ก็สุดแล้วแต่
แต่ว่า
หรือว่าสิบ่ให้
น้องเนาะ
โดย
ทีมงานมาสัมภาษณ์อีกแล้วบ่ซั่น
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็
โดยโดยโดย
ให้ด้วยความเต็มใจ
ก็แล้วแต่น้อง
โดย
อืม
ว่าแล้วแต่น้องเรื่องอันเปิดใจต่อหรือปิดใจต่อน่ะก็คิดเอา
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
สุดแล้วแต่น้องแหล้วเนาะเพราะว่า
โดย
แต่ว่า
อ้ายเพิ่นก็ว่าด้วยความเต็มใจให้แบบว่าก็อยากคบกับน้องหั้นแหละ
โดยก็อยากคุยหั้นแหละเนาะ
โดยอยากโอ้อยากลมอยากคุยหั้นแหละ
ก็บ่ได้หวังว่าสิ
แม่น
โดย
อ่าสิเอามาเป็นเมียอย่างเดียวก็บ่แม่นเนาะแค่เพิ่นว่าอยาก
โดยโดย
โดย
โอ้อยากลม
อยากโอ้ลม
คบกันไปก่อน
อยากคุยกันไป
ซื่อๆ
ประมาณนี้โดย
กันก่อนอยากรู้จักกันก่อนเนาะ
โดย
แต่
แต่ว่า
อยากเบิ่งใจกันไปนั่นก่อนเนาะ
ทางน้องคิดแนวใดซะ
อืม
มีแต่ทั้งน้องว่าสิคบกับอ้ายเพิ่
จั่งใดทางน้อง สิปิดเลยบ่หรือ
เออตัดสินใจ
นผู้เดียวบ่หรือว่ายังเปิดจั่งใด
ว่ายังเปิดอยู่
สิปิดใจเลย
ปิด
อ๋อ
ปิดใจ
ใจเลยน้องเพิ่น
น้องเพิ่น
โดย
ก็คือว่า
ปิดใจเลย
ปิดใจ
สิคบกับอ้ายเพิ่นเลยเนาะ
โดย
โดยก็
สิโอ้สิลมกับอ้ายเพิ่นเลย
โดยโดย
อืมคือ
คุยกันเนาะ คุยกันไปก่อนกับเพิ่น
คือว่า อ๋อ
โดย
โดย
แต่ว่าปิดใจคุยกับเพิ่นก่อนเนาะ
คือ เออ
โดย
โดยโดยโดย
คือว่าปิดใจคุยกับเพิ่นแล้วก็บ่ให้ทาง
ถ้า
YouTube นี่ไปถ่ายอีก
โดย
โดย
ซั่นน่ะเนาะ
ถ้าว่าถ่ายนี่ถ่ายแบบ อ่า
บ่บ่เปิด
ถามเรื่องราวก็ได้
ถามเรื่อง
ใจเนาะ
อยู่เนาะ
ราว
เออถ่าย
โดย
แต่ว่า
เรื่องอื่นน่ะได้
ถามเรื่องราวแบบว่าความรักสิหวานส่ำใดสิซึ้งส่ำใดนี่ไปถ่ายได้บ่น้อง
นั่นนี่ แม่น
ไปได้
อ๋อแต่ว่าเรื่องเปิดใจนี่น้องสิหยุดแล้วก่อนเนาะหยุดมันก่อนเพราะว่าคุยกับ
โดย โดย
อ่าหนุ่มสกลนครก่อน
เลย
โดยโดยโอ้เนาะ
ก็ยินดีกับน้องเพิ่นเนาะ
เป็นได้ใดแหละเนาะความรู้สึกน้องตอนที่ว่าได้คุยกับอ้ายเพิ่นก็โอเคอยู่บ่
โอเค ถ้าได้คุยก็โอเค
อ๋อ
คำเว้าคำว่าเพิ่นก็
เป็นผู้หลัก
เพิ่นก็เว้า
ม่วน
ผู้ใหญ่เนาะ
ดีเนาะ
เป็นเป็นผู้
โดย
เพิ่นก็เข้าใจเนาะ
หลักผู้ใหญ่พอเนาะ
โดย
ว่าการคบหากันต้องวางชีวิตแบบใดวางตัวแบบใดเพิ่นก็อธิบายเบิดเนาะ
แต่ว่า
โดย
โดย
อ่าเราก็อยากแนะนำแบบว่าถ้าคุยก็แบบว่าคุยได้ยินแต่ส่ำนี้เราก็บ่อยากเชื่อปานใดแล้วต้องคุยกันไปนานๆ
โดยแต่น้องเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละเพิ่นก็เว้าว่าก็ลองรับเรียนรู้ใจกันไปก่อนก็บ่ได้เว้าว่าทางใดดีทางใดบ่ดีเนาะ
โดย โดย
ก็เรียนรู้
แต่ว่าทางนอกนี่ก็ยังบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นบ่
กันไป
ไม่เห็น
เปิดเปิดวิดีโอคอลบ่
เห็นในรูปเนาะ
เห็นแต่ในรูปกับอันโทรเว้าสองเทื่อโทรเว้า
เห็นแต่ในรูปเพิ่นส่งรูปมา
โดย
สิมีรูปสองภาพเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
ปัจปัจจุบันนี้คือแบบว่าคือสิเห็นหน้าแล้วเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าเขามีวิดีโอคอลแล้วบัดนี้
โดย
มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
ทีนี้มันก็คุยกันสะดวกเนาะ
โดย
ถือว่า
มี
โดย
เพิ่นก็ใจป้ำเนาะเว้าแล้วก็
โทรศัพท์
โดย
แม่
ถือว่า
แม่น
ครับ
เพิ่นก็ใจป้ำเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เห็นตัวจริงหรือว่าเห็นหน้าเห็นทางโทรศัพท์แล้วก็
ยอด โดย
อืม
ส่งเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์เลย
โดยใจปั๊ม
โดย
ถือว่าใจป้ำ
ยอด
ว่าเพิ่นอยากคุยกับน้องเพิ่นเนาะ
อยากคุยแหละเนาะ
แม่น
โดย
โดย
อิหยังก็อย่าเนาะต้องต้องแบบนี้แหละต้องลงทุน
แม่
<laughs> บอกตรงๆซะถ้า
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
โอ้ย
แม่
เพราะว่า
โดย
ขนาดค้าขายก่อนสิได้กำไรก็ต้องลงทุนแม่นบ่
แม่นแม่นถ้าเราอยากลมสาวแบบ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
จั่งใดถ้าผู้สาวบ่อยากคุยกับผู้สาวบ่มีโทรศัพท์เนาะ
บ่มีโทรศัพท์ โดยเราต้องลงทุน
เราก็ต้องใจป้ำแน่แหละอ่าเราก็ต้องใจป้ำแบบว่าอยากซื้อให้น้องแหน่เราก็ซื้อก็บ่ได้หวังหยังดอกแค่ว่าอยากอยากโอ้กับลมแหละ
โดย โดย โดย
ถ้ามันสิเป็นเนื้อคู่กันแท้ก็อ่าก็ดีนำถ้ามันบ่
โดย
โดย
เป็นก็เนาะเพิ่นก็สิว่าบ่เป็นหยังเนาะเพิ่นก็เป็นให้
ก็คือว่าเราก็อยากให้คลิปน้องนี่เป็นตัวอย่างซะเนาะ
โดย
แบบว่าถ้าจะโอ้อยากลมกับสาวใดก็ให้แบบนี้ซะมันง่าย
โดย
สะดวกสะดวก
โดย
ให้สาวโสด
สบาย
ใจ
อัน
ต่อ
ป้ำว่าซั่นนะโอ
การติดต่อว่าซั่นเนาะ
โดย
แม่นก็คือน้องเพิ่นนี่ก็คือว่า
บ่
ซื้อโทรศัพท์ให้ปั๊บน้องเพิ่นก็ปิดเลยทีนี้เนาะ
โดย
นี่ก็คือว่าเพิ่นก็สิคุยกันไปก่อน
โดย โดย
ก็เรื่องความรักก็ขึ้นอยู่กับคนสองคน
โดยทางเราก็บ่รู้ดอกเนาะ
โดย ทางเฮาก็เฮาก็สิได้ต่อไปเฮาก็สิได้มาไปขออัปเดตอยู่เนาะ
เป็นแค่สะพาน อยู่เรือนเออ
ถามเรื่องราวเรื่องอัปเดตเรื่องว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ
ไปเอ่ออัปเดตเรื่องราวว่าน้อง คุยกับเพิ่นไปฮอดไสอยู่จั่งใด
โดย
โดย
หรือว่าเป็นไปได้บ่ซั่นเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าเรื่องคือว่าเปิดใจเปิดหยังก็น้องก็สิได้ปิดในคลิปทางเฮานี่แหละ
โดยเป็นคลิปนี้เนาะ
ก็คือว่าน้องก็มีคนที่คุยแล้ว
โดยสกลนคร
มีลมเนี่ยพี่น้องเนาะเนาะขอโทษขออภัยว่าเสียงมันสั่น
อ่า โดย แต่ทางเราก็ได้แต่เป็นสะพานบุญให้และหรือว่าสะพานรักเนาะที่เป็นให้เพราะว่าแต่ว่าความความรักก็ขึ้นกับคนสองคนคือลุงใหญ่เว้าหั้นแหละพ่อแม่พี่
โดย
โดย
น้องเอ้ยเราก็ได้เป็นแต่สะพานรักให้
โดย
FC ทุกท่านได้ได้ได้
มา
เฮาก็บ่มีสิทธิ์ตัดสินใจ
เบิ่งเนาะ โดยได้
แทนทางนั้นทางนี้
โดย
เจ้า
อ้อมเนาะ
โดย ก็คือน้องเพิ่นเองก็ต้องคุยกันเนาะ
เออ
ก็มีทางเฮาก็ยินดีนำ
คือทางนี้ก็ เชื่อมั่นทางเรา
หรือว่าทางน้องเพิ่นคุยกันเข้าใจกันก็ดีคือกันพี่น้องเนาะ
มีความจริง เชื่อ
ทางเราก็อยากได้ยินข่าวดีไวเนาะ
แม่นถ้ามีข่าวดีอย่าลืมทางลุงเด้อ
ได้คือ
โดย บ่ลืม บ่ลืมจักคนเลย
อย่างน้อยก็ว่าได้ยำหนังก็ยังไค
โดย ให้กินซี้นบ่ให้กินดอกหนัง
แม่นดอกนอก
เราเพิ่นยำนางก็บ่เอาได้งัวเฒ่าเนาะ
โดย
ว่างัว
โดย
อ่อนได้เด้
น้ำเพื่อนน้องงาหลายเท่าใด
โดย
โดย
ถ้าไผบ่ไปคือสิบ่เห็นเนาะแต่ว่าถ้าเฮาไปนี่เห็น
โดย
โอ้
งัวหลายขนาดเพิ่นว่างานะ
งัวเข้าไปจัก 30 ว่าไส
อ๋องัวเฮือนเพิ่นนะ
โอ้
อืม
เฮือนเพิ่นจะจะจัก
งัวน้องงานะ
จักสิแม่นงัวไผ
เออ
บ่
ก็บ่รู้เพราะว่า
งัวรับจ้างเลี้ยงเพิ่น
อันนี้ ทาง
อ๋อทางก็
กับงัวเพิ่น
โอ้
อ้ายเอาหมู่
ถามน้อง
ทางเราก็ยังบ่เคยไปเฮือนเพิ่นเทื่อ
ของเพิ่นมาเลี้ยง
โดย
เนาะ
โดย
หลายเนาะอืม ถ้าว่ามีโอกาสเราก็สิได้กินคือว่าแหละพี่เนาะ
ถ้าได้ยินข่าวดีไวๆ
ไผ
เ
เนาะ
จะ
ออ
ไผจะไปเลี้ยงงัวมื้อนี้
โดย แม่ ให้แม่ไปเลี้ยงมื้อนี้
แม่ไปเนาะ
โดย
โดยโดย
เสียสละนะมื้อนี้
ทางให้ทางหน้าเจ้านี่แล้วคักแล้วบ่
โดย แล้วคักแล้ว
น้องมาแบบนี้ก็แม่น้องปามี่ได้บอกบ่ว่าสิพาไปไสไปไสเพิ่นบ่ได้บอกล่วงหน้าแม่นบ่แสดงว่าเพิ่นเซอร์ไพรส์บ่
โดย
แบบสะใภ้
เซอร์ไพรส์
โดย
อ๋
เพิ่นยังบ่ได้บอกเด้
เลยนะ
อ
ก็มาบอกมื้อนี้แหละเนาะ
อ๋อไปเฮ็ดให้น้องตกใจโพด
โดย
โดยโดยโดย
ก็ยังดีที่ว่าเป็นแม่น้องปามี่พาไปเนาะถ้าผู้ชายพาไปนี่น้องก็สิบ่ไป
โดย
จักไปอีสังวะเนาะ
เออจักไปยังบ่บอกนะ
โดย
แบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะเพิ่นก็สิตกใจ
เออแม่น้องปามี่เพิ่นก็เลย เป็นแม่หญิงแน่เพิ่นก็น้องก็เลยไปนำหั้นนะ
โดยโดย เจ้า
เห็นพายถกมาของเพิ่นก็ยิ้มเลยนะมีหยังน้อสิมาเซอร์ไพรส์ว่าซั่น
หากเพิ่นเห็นทั้งถุงคือว่าช้ำชอกช้ำชุ้งก็คือสิแม่น
เออ คือสิแม่นแล้วแหละมันนะ
โดย
ดีใจไปแล้วน้องเพิ่น
โดยโดยโดยเฮาก็สิถามทางน้องเพิ่นว่าเมื่อก่อนในเฮาได้ยินน้องว่าคือว่าอยากไปหาเงินหรือว่าอยากไปหาคำเนาะอยากเฮ็ดเวียกอยู่หั้นอยู่นี่หั้นนะ
โอ
แม่
ก็สิถามความรู้สึกของน้องว่าน้อง
้แม่น
แล้วให้แล้วหน้าได้น้องสิไปบ่
สิไป น้องสิไปบ่หรือว่าจั่งใดเนาะได้สิไปอยู่บ่
ย้านบ่ได้ไป
เพราะว่าน้องได้แล้ว
โอ้ก็ฟังเบิ่ง
โดย
อ๋อน้องน้องน้องไปก็เพราะว่าสิ่งที่น้องอยากได้เด้
เพราะ อ่าโดย
ตอนเรา
โทรศัพท์เนาะ
โดย
ถามนะเออโทรศัพท์น้องว่า
โดย
นี่ก็ดีใจนำน้องเนาะ
แต่ว่าน้องเพิ่นได้แล้วก็คือสิบ่ได้ไปหรอกเนาะ
อ่า ก็คือว่าน้องอยากไปก็คือสิ่งน้องอยากได้โทรศัพท์
อยู่นำแม่ก่อน โดย
เพราะว่าน้ำเฮือนน้ำชาติน้องก็พออยู่พอกินอยู่เนาะ
โดย
ก็บ่แม่นว่าสิคันว่าบ่ขาดอยู่ขาดกิน
โดย
เจ้า
เพิ่นขาดอย่างเดียวคือโทรศัพท์อันนี้ก็คือได้แล้ว
ก็น้องก็บ่ได้ขาดเออ โดยคันน้องขาดก็คือว่าโทรศัพท์นั่นแหละก็น้องได้แล้วก็คือสิบ่ไปซั่นเนาะ
โดย
จั่งใดอั่น
อยู่เลี้ยงงัว
ได้คุยกับอ้ายเพิ่นอยู่แต่คือน้องก็เนาะแต่ว่าคุยเล็กน้อยหั้นนะบ่
โดย
คุยกับแบบ
ได้คุยเล็กน้อย
ได้คุยแบบว่า
บ่ค่อยสะดวกนะเนาะ
น้องบ่มีโทรศัพท์แต่ว่าก็ได้ยินแว่วๆอยู่ว่าอ้ายเพิ่นก็สิ
โดย
support น้องเพิ่นอยู่
โอ
โดย
โดย
้
ขาดเหลืออิหยังก็คบกันไปถ้า เป็นฟุ่งเป็นแฟนประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ยัง
โดยโดยโดย
โดย
บ่ได้เป็นฟุ่งเป็นแฟนดอกแต่ว่าเพิ่น
โดย
ยังเบิ่งใจ
เว้าว่า ถ้า
อ๋อ
กันอยู่เนาะ
โดนๆไปคันคุยกันโอเคอิหยัง
โดย
โดย
ประมาณนี้นะ
อันนี้แค่เริ่มต้นเนาะ
โดย
โอ้แค่เริ่มต้นก็ยังว่าให้ส่ำนี้แล้ว ก็ถือว่าใจป้ำ
โดย
โดยโดย
ผู้หนึ่งแหละเนาะ
เออเราก็ขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าซื้อโทรศัพท์ให้น้องเพิ่น
โดย
ฮะ
ทางเราก็ยินดีกับน้องเพิ่น
โดย
สองมาเราก็ขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่น
โดย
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 ที่อีดูสงสารทางน้องเพิ่นเนาะ
ก็
โดย
ที่
ยินดีเนาะ
โดยที่ให้โอกาสทางน้องเพิ่นนี่เนาะ
ก็
เจ้าเจ้า
แม่น
แล้วก็ที่ว่าให้เห็นที่มองเห็นว่าเด็กบ้านนอกคนหนึ่งว่าซั่นเนาะ
โดย
ที่ว่าอยากมาคบหากับน้องเพิ่นก็ทางน้องเพิ่นก็ยินดีจะได้คบกันไปทางเราก็จะได้อัปเดตไปเรื่อยๆ
โดย
เนาะ
โดย
เรื่อง
โดย
เด้อ
ราวข่าวๆไปฮอดไสฮอดไสเราก็จะได้อัปเดตให้เบิ่งให้
แม่น
โดย
รู้ซั่นซะเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็คือว่าน้องก็สิปิดใจหั้นแหละ
ทาง ปิดใจ
โดย
แม่น
โดยโดย
ว่าน้องก็สิคุยกับอ้ายเพิ่นไปก่อนประมาณนี้เนาะก็สิ
โดยโดยโดย
โดย
ปิดใจก่อน
โดย
แต่ทางน้องทางแม่น้องปามี่ก็ขออวยพรให้น้องเพิ่นได้พบฮักแท้เนาะ
แม
ให้
โดย
่น
สมหวังในความฮักครั้งนี้เนาะ
โดย
โดย
ทางเราก็สิอัปเดตเรื่อยๆอยู่ดอกเพราะว่า
อ่าเราก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
โดยโดยโดย
ว่าก็มันจะมี เสียงเพลงหยังรบกวน
แม่นแม่น
โดย
โดย
แม่นเนาะแม่นพี่น้องเนาะ
เสียงลมก็แห้งเนาะ
เอออะ
ว่าก็
โดย
ในคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบาย
อ่ะ
สบายดี
ดี
สบายด
โดยสบายี
นี
สบาย
เนาะ
่
ดี
ดี